เอาละสวัสดีครับผม BGM Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม ROV ครับก่อนอื่นเลยนะฮะขออนุญาตเลยแบบว่าพอดีนะตอนนั้นที่ผมไปเชียร์ที่แข่ง ROV นะฮะที่ผ่านมานะผมแล้วก็ทีมที่ผมเชียร์เนี่ยดันแพ้ไปนะฮะสไตล์นะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมนี้แล้วกันนะฮะว่าสู้ต่อไปครับสักวันต้องเป็นวันของเราครับแล้วก็ขอที่แสดงความดีใจกับทีมที่เข้ารอบด้วยนะฮะผมก็อวยพรให้คุณนี่ได้แชมป์แน่นอนได้แชมป์แน่นอนจริงๆนะฮะคือเก่งเหมือนผมแหละคนในนั้นน่ะ <laughs> โคตรขิงเลยกูโอเคมาครับเราจะมาเล่นกันเล่นเกมเลยในโหมด rank ครับเป็นชายนิรนามที่ผมจะเล่นด้วยผมพูดได้เลยว่าเอาเว้ยต้องมีสิทธิ์ชนะผมจะเล่นตัวนี้ครับฟันอย่างเดียวครับฟันไม่เลี้ยงของติดตัวตลอดนั่นก็คือมะขามสามรสมันต้องกินมันต้องกินไม่กินนี่ทำงานไม่ได้คือตอนนี้ผมพูดเลยว่าชนะแน่นอนผมจะเป็นแพลตินัมบิ๊ก1ดาว ดูดิ ดู go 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 เร็วเร็วเร็วไปเพื่อนไปการเล่นต้องมีสมาธิเล่นเกมนี้มันฝึกสมาธิต้องจัดมือเปียกด้วย ไม่เป็นไรเฮ้ยโอ้โหมาเว้ยพ่อค้าขุดทองไว้นี่ไงโดนไปหนึ่งตะแหนดเจ็บเด้สลัดเจ็บเด้ เจ็บแม่ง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 สวนมันสวนมา ฮะสวนเหรอนี่ไงนี่ไงสวนเหรอสลัดฝังตัวเองได้เลยนี่ไงวานเฮลซิงไม่โดนไว้สกิลไม่โดนเลยตาได้กูขอจริงไงแป๊บนึงครับมาพ่อค้าขุดทองมึงมาคนละตับสองตับก็ได้มาตับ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 อ้าอ้า เฮ้ยโอ้โหแม่งเน็ตอย่างเท่เลยแม่งหล่อเลยเมื่อกี้ได้ช็อตเมื่อกี้หัวน้ำลายไม่ใช่มะขามจะหลุดออกจากปากมึงต้องเจอกูนี่ นี่จินตนาการเหลือล้ำกูคิดว่ามึงอยู่ตรงนั้นแน่นอนใช่ปะเลือดลดไหมเอาเลือดไม่ลดเลย เพื่อนบวกฉันก็บวกโว้โวมันจะลง ulti ครับมันจะลง ulti อย่าเรารู้ว่านายจะทำอะไร เรารู้ว่านายจะทำอะไรฟันทั้งทีสองที เจ็ดแค่สุดยอดเพื่อนกดโดน โดนแล้วไงเพื่อนกูโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ yes โอเคกลับมาใหม่กลับมาเป็นนินจาหนึ่งในใต้ล่าอีกครั้งดูจังหวะมาอีกแล้วพ่อค้าขายทองไม่โดนเด้สลัดไม่โดนเด้ไม่ต้องมาหากูกูไม่ใช่ญาติมึงไปเลย นั่นนะนั่นนะนั่นนะว้าวเด้ว้าวเด้ นี่ถ้าจะว้าวขนาดนี้ไปเล่นแถวสนามหลวงไอ้น้องเพื่อนกูมาแล้วกูจัดแล้วกูจัดแล้วกูพูดกันได้แหละเอาจัดแค่ skill ผิดมากไอ้ปาไปปาไปกูแล้วแหละกูแล้วแหละถ้ากูไม่ออกมากูตายแล้วแหละไม่เป็นไรตัวแทงยังอยู่ตัวแทงยังอยู่กูยังรักตัวแทงจะโอ้โหแม่งตายสไลด์หนึ่งสไลด์สองสไลด์สามหนอนปั๊บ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 แม่งโคตรเท่เอาเชี่ยไอ้ กูไม่ได้ สุดยอดสุดยอดเพื่อนสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดเพื่อน สุดยอดเพื่อน yes มันต้องอย่างนี้เพื่อนมันต้องอย่างนี้โคตรเจ๋งแม่งสุดยอดมาลัดช็อต ได้เพื่อนไม่มีปัญหาเพื่อนอย่างนี้ไม่มีปัญหาเพื่อนจัดเคอะไรมึงทำอะไรกูเรียบร้อยกูเรียบร้อยกูยังอยู่กูยังอยู่โอ้โหแม่งเกือบตายโอ้โหไอ้นั่นบอกไอ้สลัดผักมึงจะเปิดอย่างนี้มึงอย่าเปิดเลยดีกว่าด่ากูนะ เอาละมึงเลิกขุดทองเลยน้องมึงโดนแล้วแหละเอาดิเอาอันติไปเลย จัดการไอ้น้อง เอาตากูแล้วนะเพื่อนโอ้โห กูไม่ได้ค่า ได้ค่าดีกว่าขอบคุณโอ้โหไอ้พวกนั้นแม่งไล่ล่าหาเจียนซีเลยเท่เฮ้ยมึงเอาหน่อยไว้เพื่อนเอาหน่อยมันเข้ามาประเคนแล้วมันเข้ามาประเคนแล้ว มันเข้ามาประเคนแล้วมันเข้ามาประเคนแล้วเพื่อน ไปหนีไปหนีไปกูรักพวกมึง ไปหนีถอยถอยถอยป้อมบนได้แล้วถอยก่อนเพื่อนถอยถอยเอามันถอยอยู่เลยนี่หว่าแต่ผมเข้าไปตลอดมาก เนี่ยเข้าไปแบบเท่ๆอย่างเงี้ย โอ้เช็ดเท่โดนแล้วกูโดนแล้วเพื่อนกูโดนแล้ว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 ขอบคุณเพื่อนขอบคุณ สักทีอะสักทีสองทีจัดแค่แม่งเอา skill ใส่กูสลัดผักแม่งไง เอาเด็กเพื่อน มึงก็สักหน่อยแหละมึงก็สักหน่อยแหละกูขนาดนี้แล้วเพื่อนแม่ให้กูประเคนถึงปากเลยไหมสลัด มั่งนิดเดียว ไม่ให้กูประเคนเลยไหมให้มันได้อย่างนี้เพื่อนให้มันได้อย่างนี้ เอาดิเอาดิกูพูดกันได้แหละกูเอาเรื่องแหละกูเอาเรื่องแหละจัดแค่โคตรเก่ง อย่ามาอย่ามา กูบอกว่าอย่ามาไง แม่งเอ้ยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนยาวๆ กูบอกให้ถอยมึงจะเข้าไปบวกทำมาหอยหลอดอะไรเล่าแล้วกูจะช่วยมึงยังไงกูจะช่วยมึงยังไงเพื่อนกูจะช่วยมึงยังไง อันติกูมาแล้วกูพูดแค่นี้แหละ ยังอยู่เพื่อนกูยังอยู่เพื่อน โคตรเก่ง โอ้โหลงมาลัดช็อตกันแค่ เอาเรื่องกูว่าเอา <laughs> ได้ด้วย <laughs> ลัดช็อตจริงว่ะ เอสเลยอ่ะโคตรโคตรโคตรคูลพวกกูเปิดแล้วกูจะรออะไรครับ พวกกูเปิดกูก็เล่นตามเนี่ยฮะ โอ้โหมาสวยงามมาสวยงามเฮ้ยแล้วมึงไปอะไรถึงขนาดนั้นน่ะ เรียบร้อยครับเย้ วู้ ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ นั่นสุดยอดอ่ะ เป็นแมตช์ที่ everything จริงกับเบลมาก ชนะครับ แต่ไม่ได้ MVP กูก็ไม่เข้าใจทำไม ให้เขาไปครับ โอ้โหเรตติ้ง 9.4 ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ยังไงก็ติดตามกันต่อไปกับ PGM Basgamer ROV สำหรับวันนี้แม่งโคตรมันลาไปก่อน สวัสดีครับผม